15 ค่ะ ปิติว่าจะพาเจ้าแก่ไปบ้าน พ่อว่าอย่าอยู่นาน พ่อจะดุ ปิติลา มานีและชูใจ เจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทา ชูใจจะพาสีเทาไปบ้าน มานีว่าถ้าผ่านมาก็ให้แวะ มณีชี้มือให้ดูบ้าน ที่บ้านมีจำปี ปิติและชูใจว่าไม่นานจะมาแวะ